มาดูโกช้างต่อท่อน้ำทุเรียน เมื่อวานเอารถไถมาทำร่องทุเรียนใหม่จ้า ถึงกระตัดท่อตัดท่อก็เลย ใส่ข้อต่อใหม่จ้า ใส่ท่อหน้าสามนิ้ว อันนี้เป็นท่อเมน ที่ตั้งระบบ ออกจาก น้ำ ใส่ท่อเมนก่อนเป็นท่อแยก กู้เราเฮ็ดผู้เดียวเหรอ ใครอยู่แดดหุบแล้วพี่น้องเอ้ย สิทาก้าวบ่
หักกาว
ทาก้าว เสร็จให้แห้งก่อนจ้ะ วางระบบท่อไม้จ้ะ หลังจากที่ตัดออก เพื่อทำโคกทุเรียน ให้สูง แต่ก่อนโคกทุเรียนนี่ต่ำ การเสด็จน้ำของ เขาก็ลำบากเวลาฝนตกกับน้ำขังก็เลย เฮ็ดใหม่จ้านี่ ไอ้ส่วนนี่ที่ว่าเฮ็ดไว้นี่ว่าสิปลูกเสริมขึ้นอีกเด้อนี่ เอารถไถมาเฮ็ดเมื่อวานนี่ นู้นทุเรียน ทุเรียนแป้งนี่สามปีสามเดือนจ้ะ หลังจากตัดท่อแล้ว ก็ต้องมาต่อใหม่ ท่อน้ำของโก้นี่ โก้ใส่สามนิ้วบ่โก้
สามนิ้ว
โก้ว่าใส่ท่อสามนิ้ว
ท่อสามนิ้ว
สามนิ้วเป็นท่อเมน ก็เอิ่นท่อเมนเด้นี่
ท่อซอยท่อซอยหนึ่งนิ้ว ขึ้นสี่หุน
เขา เขาซอยหนึ่งนิ้วแยกสี่หุนจ้าพี่น้อง สำหรับไอ้ทุเรียนแป้ง นี่ด้วยจ้ะ แป้งสาวสมศรีนี่ มาเบิ่งวิธีต่อท่อน้ำแดดออกอีกแล้วเฮ็ดผู้เดียวงอกแงกงอกแงกคันบ่เข้าใจงานนี่เฮ็ดบ่ได้แดดก็แฮ่งร้อนงานต่อท่อบ่พอก็ตัดออกบ่ได้กางร่มเนาะร้อนโอ้แดดฮุบๆจั่งมาเฮ็ดเอาก็บ่
โอ้ร้อน
ร้อน
นู่นตรงนั้นเกือบรถเกือบติดเมื่อวานตรงปากท่อ
ลองพุ่น ตรงปากท่อตรงปากท่อรถเกือบติดจังหวัดสโลปสโลปให้ลงไปมันน่ะมีท่อเด้อท่อเทน้ำอยู่ทางพุ่นนี่แหละจ้ะเมื่อวานปลูกต้นน้อยยากใหญ่ปลูกต้นสองร้อยสองร้อยสองร้อยห้าสิบพอดีพี่น้องเออปีหนึ่งก็เห็นผล เอาจังได
ร้อนเด้อ
ร้อนตัว แดดร้อยองศาเซลเซียส ประมาณว่าแดด แดดนี่สิมีฝน เออ เปล่าเฮ็ดย้อนหยังเนาะจ้ะเพราะว่าทุเรียนแป้งนี่จอดอกแล้ว ออกดอกแล้วปะล้อมปะแหลมแล้ว ก็เลยฟ้าว ได้บ่กู กูนี่ใจเย็นสมนามสกุลอยู่ อู้ย่างไปแล้วพุ่น งานในสวนสาวสมศรีบ่ค่อยได้ซอยดอก ลูกก็บ่ค่อยได้ซอย เฮ็ดเองเบิด ขันอาสาเอาเองเบิด ย่านแต่ลูก ใส่ปุ๋ยบ่ถืกดีแต่แน่ ดีแต่ยาม ลากสายฉีดยานั่นล่ะ จั่งได้ซอยกัน วางท่อวางระบบ ท่อน้ำใหม่หลังจากที่ใช้รถไถยกล่องแล้ว วางระบบน้ำแปลงทุเรียนสามปีสามเดือน บ่แม่นของง่ายเด้อพี่น้องเอ้ยคันเฮาวางระจัดระบบ ขั้นแรกการปลูกทุเรียนคือเตรียมดิน เนาะโก้เนาะเตรียมดิน ต้องยกร่อง สมัยนี้ต้องยกร่องแม่นบ่โก้ เออต้องยกร่อง สองระบบ ท่อ น้ำต้องพร้อมเด้อพี่น้องน้ำนี่ต้องเช็คให้ได้เด้อจ้าว่าปีนี้แล้งบ่ คันน้ำบ่แล้งนั่นปลูกทุเรียนได้ที่เฮาขุดบ่อไว้คันน้ำบ่แห้งนั่น สามารถปลูกทุเรียนได้เด้อจ้า แต่ว่า บ่อน้ำสาวสมศรีนี่ ใส่ได้เบิดปีอยู่ บ่แห้งจ้ะ งานนี้ <laughs> งานนี้มาคือเก่า สาวพ่อยมาให้กำลังใจพ่อบ่ <laughs> สาวแหล่คนงาม สาวแหล่คนงามมาให้กำลังใจพ่อ เบิ่งสิพาย่างเบิ่งที่ว่ารถไถเพิ่น เฮ็ด ร่องทุเรียนให้เมื่อวานนี่จ้ะ ให้รถไถเพิ่นมาเฮ็ดให้ เฮ็ดเป็นโคกด้านขึ้นมาหน่อย นี่จ้ะ ช่วงคันช่วงโคกนี่ทุเรียนงามงาม คันช่วง ลุ่มนี่ เหมือนการคายน้ำของเพิ่น บ่ค่อย คายน้ำบ่ค่อยสะเด็ดคือใดบุ เฮ็ดให้ทุเรียนนั่นได้ ใต้หนึ่งได้เขาว่านั่นส้มเหลือง เขาว่าเสียหายสองสามต้นแล้วจ้ะ พอน้ำครึ่งจ้ะ นี่จ้ะโก้เรายกโคกไว้เมื่อวาน ให้รถไถเพิ่นยกโคกให้ ก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ คันผู้ใดปลูกทุเรียนคัน ที่ลุ่มนี่ ยกโคกเด้อพี่น้องจังสิบ่เสีย หายจังสิบ่เสียได้ คือแป้งนี่ แป้งสาวสมศรี ขนามครึ่งเห็นบ่พี่น้อง นี่ยังว่าแต่ตัดแต่งใบออกได้นี่ อันนี้คือว่าดูแลท่าน ช่วงน้ำช่วงฝนตกนี่อู้ยคิดว่าบ่นี้เป็นบวกเลยจ้ะ ใบแตกใหม่แล้ว แตกใบใหม่แล้วต้นนี้ นี่จ้ะ ยกโคกดีหลายอย่าง ยังคิดว่าห่างอยู่ ที่สาวสมศรีบอกว่า ให้ปลูกต้นสองร้อยอันเพราะหยัง คันปลูกต้นน้อยอัน ซ่าคันคันปลูกต้นใหญ่ ก็ดีจ้ะสำหรับผู้มีต้นทุน นี่พี่น้องมาเบิ่ง ทุเรียนต้นสองร้อยที่สาวสมศรีซื้อมาสม นี่จ้ะอาการของการนำขัง แล้วก็ บ่อนี่นี่ใต้แล้วแล้วก็ปลูกปลูกไม้อันนี้ต้นสอมจ้า ปลูกได้หกเดือนแล้วนี่พี่น้อง ใหญ่แล้วนี่สูงคันเว้าเรื่องสูงก็สิสูง สูง ใหญ่แล้วนี่ สูงเคียง ท่วมหัวสาวสมศรีและล่ะนี่ นี่จ้ะ การปลูกทุเรียนต้นหน่อย นี่ หน่อยหลายก็ใหญ่ซ่า ปลูกพอดีพองามนี่แตกไว สมบูรณ์ดีอยู่จ้านี่ กำลังสิแตกยอดไหมกำลังรัด ต้นนี้เพิ่นสิเพิ่นสิเฮ็ดไอ้นั่น เพิ่นเอาทุเรียนบ้านมาปลูกเพิ่นสิปลูกเพิ่นสิเฮ็ดเสริมขา นี่ทุเรียนที่สาวสมศรีซื้อมาซ่อมต้นสองร้อยบ่กี่หลายเด้นี่เนาะพี่น้อง บ่กี่หลายเด้นี่ นี่แหละจ้ะอาการของน้ำขังเด้อจ้ะพี่น้อง เสียหายตั้งสองสามต้นนี่บ่นี่นี่ บ่ได้ยกโคก ยกโคกแต่ก็ยกเด่นยกบ่นะนี่อันนี้สิเฮ็ดเสริมขาทุเรียนบ้านจ้ะ ปลูกเม็ด ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ก็ใหญ่ต้นงามก็งามพุ่นนะ อยู่ข้างป่าย่างเพิ่น เฮ็ดลงไปจังซี่ล่ะเพราะว่าน้ำนี่ ให้เพิ่นไหลลงไปทางเดียวเลย เฮ็ดเป็นคู่อัดลาด นี่เห็นบ่พี่น้อง น้ำขังเด้นี่ต้นน้อยนี่ปลูกเสริมแล้วนี่ กำลังสิงาม มาเสียดายทีหลังนี่โอ้ นี่ ยกโคกยกนั่นแล้ว เสียดายแต่ว่าปลูกห่างไปหน่อยหนึงอยู่ นี่แหละจ้าสาวสมศรีอัปเดตให้เบิ่ง ทุเรียนคันบ่ยกโคก เสียหายมาซ่อมกับบ่ทันเขา ช่วงนี้เด้ วันนี้ก็สิบ่ ตันทางน้ำอีกแล้วบ่นี่ พ่อบ่ได้พ่อบ่ได้ยกโคกขึ้น คือว่าสิปลูกอีกบ่นี่ กับแม่นสิออกดอกอีกแล้วบ่สาวพ่อย นั่นดิ นั่นดิสาวพ่อย มีดอกแล้วตัวนั้น นี่ นี่เด้เนาะ นี่เด้ดอก นี่ ใส่ละพี่น้องเห็นสัตว์บ่จ้ะ มันสะท้อนบ่นี่นี่ออกดอกแล้วตัวนี้ มามือนั้นบ่มีดอกมามือนี้เห็นดอกแล้วนี่ เหยียดตีนหนูเขาว่านี่น้อยๆนี่กำลังปรุง กำลังสิออกดอกโอ้ ได้เห็นแต่ดอกก็ภูมิใจแล้ว สามปีสามเดือน ต้นสมบูรณ์ก็สมบูรณ์สมบูรณ์ นี่แหละจ้า ต้องจัดการดูแลให้ดีเด้อพี่น้อง หนึ่ง เรื่องที่ปรับที่ ขอสำคัญยกโคกขึ้นจักหน่อยก็ยังดี เพราะว่าทุเรียนบ่มักน้ำ บ่มักแฉะ สอง ระบบน้ำของเฮาเพียงพอสำหรับการแต่ละปีนี่เพียงพอบ่บ่น้ำเฮานั่น สามระบบท่อ คันครบสามองค์ประกอบนี่แล้วก็ลงมือเฮ็ดได้เลยจ้า นี่จ้า คลิปนี้สาวสมศรีสำนีกันเด้อจ้าเรื่องวางระบบท่อใหม่หลังจากที่เฮ็ด เอารถไถมาปรับร่องปรับโคนแล้ว พอกันอีกคลิปหน้าเด้อจ้า คลิปนี้สาวสมศรีสำนีเด้อจ้าสาวพ่อย
กำลังจะหาว
<laughs>
ฮะ
สาวพลอยฝาก ฝากหยัง
ฝากกดไลค์กดแชร์ว่ะ
อืม
<laughs>
<laughs> ให้ให้
ให้สาวสมศรี
แน่เด้อ
สาวสมศรีพาเลาะ
เออ บ๊ายบาย
เนเด้อบ๊ายบาย
หวัดดีด้วย
สวัสดีจ้า
จ้า